ะคะะนตั้งต่อไปผลงานอะไรที่มันดีๆโดดเด่นก็ลงเอามาลงสู่สายตาเพื่อนๆน,นะคะคอมเมนต์เลยค่ะที่มามอบให้ในรายการเนาะหนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจเหมือนไม่ลอยว่าแน,เน่เพื่อนคอมเมนต์มาเราก็ได้กำลังใจจากเพื่อนๆเ,เนาะ<อ> <laughs> ห้องนี้มีทุกวัยสวัสดีเพื่อนๆรอบห้องค่ะสวัสดีค่ะคุณอคุณ <laughs> นุ้นะ นะคะอินมาพัสดุอยู่ข้างนอกอ๋อหนูอินมาพัสดุอยู่ข้างนอกขอบคุณค่ะพ่อก็แดงเย็นจะไม่ไลทับเพื่อนอืไม่ไลทับเพื่อนแต่ตอนเช้าไม่ไลแล้วไม่ไลทับเพื่อนก็คือนี่จะสบายสบายอยู่ในบ้านขนาดอยู่ในบ้านยังปล่อยต้นไม้ตายเลยนะภาสาอะไรม <laughs> องไปหลังบ้านทําเต็มที่เลยกับงานตรงนี้ ไปผ่านมาหากันเลยจะไม่เห็นคลิปกันแค่นั้นเองนานมากเลยกว่าคลิปจะผ่านหน้าเฟซส่วนมากจะเป็นเฉพาะภาพนิ่งที่เองนี่ตรงที่แปลกมากเห็นแต่ภาพนิ่งคลิปไม่เห็นถ้าหากว่าไม่จิ้มเข้าไปตรงโปรไฟล์ไปเขาได้เหรียญแล้วก็อยากกดไปดูก็ดูให้หลายคนไม่ได้อืมคลิปยาวเนอะดูให้หลายคนอย่างเต็มที่แค่แ่สองคนห้องนี้มีทุกวัย สวัสดีเพื่อนเพื่อนรอบห้องค่ะสวัสดีค่ะคุณอ๋อคุณหนูยังคิดดูสสามเดือนพรุ่งนี้เลยนะคิดดูสิท่านว่ามกลาคุมพาสามเดือนเต็มมีเพื่อนอย่างอย่างเนี้ยที่การนั่งทําอยู่นี่ก็มีเพื่อนดีๆที่เขาคอยช่วยเรานั่นแหละคือเราไปเจอเพื่อนสายที่คนชมอ่ะเขาไม่ได้ชมเยอะอืมเราก็ลงไปตามหานาที เราก็อยากให้กำลังใจเพื่อนนะเพราะว่าเพื่อนมาให้กำลังใจเรามาคอยดูให้เราถึงหกหมื่นนาทีแล้วเราก็อยากเพื่อนเพื่อนที่จบไปแล้วอเนาะที่คนสะสมเหรียญนนะ่ะก็อยากให้วันแล้วหมดแล้ววันนี้ไม่มีแล้วไม่เหลือแล้ววันนี้กินหมกปะซิวต่ออืม,มกินหมกคงไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวยายจะบอกก้าวเองนะแต่ยายจะบอกให้นะาปะคะวาไม่ต้องเสียใจหรอกเนาะเดี๋ยวยายจะบอกก้าวให้มาฟ้องยาย โทมาด้วยคุณครูก็ดีนะคุณครูจันใจดีโทรมาให้ให้ให้กำลังใจเป็นเหมือนกันไหมเวลาเพื่อนที่สําเร็จไปแล้วอ่ะเราอยากเห็นชิปเขาอ่ะเราก็ไม่เห็นถ้าไม่ไปจิ้มโปรไฟล์แล้วไปหานี่จะไม่เห็นเลยนะกายแก้วโูนาภูนเนาะใกล้แล้วใกล้แล้วเพื่อนเพืนมาคอยมาดูมาดันใกล้จะถึงเส้นชัยจะขอขอดูหลานก่อนค่ะูโอสวัสดีคุณอ๋อน,นะคะ <laughs> ห้องนี้มีทุกวัไวหน้ารักไวกระเตาะกระแตะก็มีนะคะเป็นเหมือนกันไหมเวลาเพื่อนที่สําเร็จไปแล้วอะ่ะเราอยากเห็นชิปเขาอะ่ะเราก็ไม่เห็นถ้าไม่ไปจิ้มโปรไฟล์แล้วไปหานี่จะไม่เห็นเลยนะเนาะไม่เห็นเลยอะ่ะดูตรงโปรไฟล์ไม่เห็นโพสต์ก็จะไปกลับไปหาเพื่อนๆน,นั่นแหละเพราะถ้าเราสําเร็จไปแล้วอะนะ่ะเนาะเราก็ต้องไปหาเพื่อนเรา ก็ไปดูครีเเตอร์ที่ทำก็ไม่ได้เพราะนี้ก็คืองานถ้าเรารักที่จะทำตรงนี้เราก็ต้องทำให้ต่อเนื่องแล้วต้องทำให้มันเองอ๋อหนูอินแหละคะจ้าไม่เป็นไรหรอกลูกยอกยอกัอกกนพรุ่งนี้แหละเนาะก็มีข่าวดีแน่นอนพรุ่งนี้สำเร็จแน่นอนตอนบ่ายสาโมงนะ บอกเพื่อนๆไ้ตรงนี้พรุ่งนี้เหการณ์ตรงจะาทางตะวันตกสวัสดีครับคุณแม่น้องอิงโก้โอ้ยจากคุณแม่น้องอิงโก้ทั้งเด็กกม้นเลยค่ะที่มามอบให้ในรายการเนาะหนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจเหมือนไม่ลอยว่าน,นั่นหละเพื่อนคอมเมนต์มาเราก็ได้กำลังใจจากเพื่อนๆเนาะเตทร์ไม่ทำก็ไม่ได้เพราะนี่ก็คืองานถ้าเรารักที่จะทำตรง ทำให้ต่อเนื่องแล้วคุณทำให้มันแปดดวงตาเชียวไม่ได้แค่เนั่นนะแปดดวงตาที่อยู่ด้วยกันนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเวียนเข้ามารับชมไลฟ์เนาะอันนี้ไม่ลอยก็คงจะขึ้นหมาแล้วใช่พรุ่งนี้แน่นอนคุณครูทักออกมาหลังบ้านแล้วพรุ่งนี้ให้สําเร็จนะคุณครูบอกแล้วว่าพรุ่งนี้สําเร็จนะคะมันบังอีกแล้วนะการเชื่อมต่อไม่สเสถียรไม่ใช่ไม่สเสถียรไหมสวัสดีครับคนบ้านไล่เออคุณประหยัดนะ นะคะอินมาพัสดุอยู่ข้างนอกอ๋อหนูอินมาพัสดุอยู่ข้างนอกขอบคุณค่ะพอ่อก็ตายนะคะสร้างต่อไปผลงานอะไรที่มันดีๆโดดเด่นก็ลงเอามาลงสู่สายตาเพื่อนๆน,นะคะ,ะสำเร็จแล้วไม่รู้ว่าเราจะเดาคลิปที่ไหนสร้างคอนเทนต์อะไรมาสู่สายตาเพื่อนๆเ,เนาะมันถึงจะได้ดังมันถึงจะนู่นนั่นนี่เอ่ะเล่นอือหือทำไมลืมนะขนาดนี้แหะคะ เออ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 เดี๋ยวดิมหากันเลยจะไม่เห็นคลิปกันแค่นั้นเองนานมากเลยกว่าคลิปจะผ่านหน้าเฟซส่วนมากจะเป็นเฉพาะภาพนิ่งที่ที่คอยมาให้เราถึงคะแนนที่เราตามหาถึงเวลาทีที่เราตามหาเพื่อนๆมาเราอห้องนี้มีทุกวัยสวัสดีเพื่อนๆเรบห้องก่ะสวัสดีค่ะคุณอคุณนุยจะดี นี้เขาหน่อยเองขามาเขาจะได้ <c oughs> คิดเอาเองคิดเกาข้างตัวเองไว้ก่อน <c oughs> เอ้ยได้อะไรกินเย็นเนาะอะไรนะแจ้งเตือนทุกโพสของเพื่อนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเมื่อก่อนนี้การเคยโคยเคยกดติดตามโควยเคยกดติดดาใช่ไหมสู้วันหนึ่งเราอาจจะมีคลิปด,ดีๆ คอนเทนต์ดีๆมาลงสู่สายตาเออืมสามนาทีจบไลฟ์แล้วค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่คอยแวะเวียนมาส่งกำลังใจทุกคนเลยค่ะมีตคขอบคุณค่ะสู้ๆค่ะเนาะสู้ไปด้วยกันสู้จริงๆจังๆก็หวังว่าพรุ่งนี้ต้องผ่านก็ต้องผ่านเนาะเนาะขอบคุณนะคะที่มาเปิดตาให้เนาะมาเปิดบ้านให้เลยนาะเพื่อนๆคอยแวะเวียนมาให้กำลังใจอือล่ะแม่ ก็มันก็ลดเราน่ะสิถ้าครบบิบสิบวันนาทีไม่ถึงมันลดถ้าเราครบหกสิบวันมันลดมันหลายการคิดอยู่นะว่าสําเร็จไปแล้วจะไปถ่ายอะไรเนาะมาสู่สายตาเพื่อนๆนี่เนาะเล้นเอามันเอาเต่นเอาสนุกแล้วก็ไปหาเพื่อนไปหาเพื่อนคนที่เขายังไม่สําเร็จอ่ะมีแม่ท่านหนึ่งว่าจะบอกเขาใหญ่ระสาอยู่ไม่กล้าบอกไม่กล้าเราก็ไม่กาลังใจแหมือนเดิมเนาะ เราไม่ทอดทิ้งแกหรอกก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนใจบุญทุกคนนะคะในการจะจบไ์นี้แค่นี้นะคะขอบคุณมากไหมสาหรับกําลังใจที่โออนั่งอยู่แบบจะบอกว่าไงอ่ะเดี๋ยวก็คันเดี๋ยวก็เกาไม่เอาดีกว no? ่าหนึ training training anyway. ่งสองสามเนาะพีเตอร์มีสามคนนะคะที่เป็นสําเร็จไปแล้วเนาะสวัสดีน้องสาวตุ้ยมุ้ยสวยขอบคุณเพื่อนเพื่อนที่แวะเวียนมาให้กำลังใจเนาะ มันร้อนก็ทนเอาเนาะมันร้อนก็นทนเอานิดนึงการก็ร้อนร้อนก็ไม่ทนแล้วนี่ได้อะไรเตรียมกับข้าวกับปลาหรือยังคะเนาะในการก็ได้กินหมกปลาซิวเหมือนเดิมนั่นแหละพ่อใอย่าประเสริฐบอกว่ากินหมกปลาซิวอยู่สองวัน <c oughs> สีอยู่ด้วยกันนะคะร้อนก็พักผ่อนกายาเนาะเวลามันร้อนมันก็พักต้องพักนั่นแหละร้อนมากร้อนใหม่ให้กำลังใจนะคะเจ็ดด <c oughs> วงตาอยู่ด้วยกันอย่างอบอุ่นแล้วนะคะเนาะ สวัสดีครับหรือยังค่ะส่วนบ้านต้อนรับเพื่อนๆแล้วค่ะเนาะรนเราบัญชีเตอร์เราต้องทำนะคบทำไปค่ะงานเนาะใจเนาะ <c oughs> เดินต่อไปกำลังใจไม่เหือดหายถ้าไม่งดส่งกำลังใจเนาะตกตอบกับอ่คุณพ่อใหญ่ประเสริฐนะคะเนาะสวัสดีค่ะน้องหมู เนาะเสียงทองน้ำใจงามเขามาถึงตอนนั้นก็ไม่รู้จะเออคุณตุ้มมุยก็สวัสดีตอบกับคุณวิไลวันเนินพันธ์นะคะเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้ค,คุณครูเอกให้จบพรุ่งนี้ <c oughs> เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องจบให้ได้เนาะตอนเก้าโมงคันปากก <c oughs> ินเค็มก็ไม่ดีเลยนะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนคะ่ะ วันนี้มอบให้การผู้คนเลยไม่ว่าคุณออคุณหนูอิงโกลแล้วก็คุณแม่ประกายแก้วคุณแม่รอยเนาะแล้วก็เอ่อ่า<อ>วอาหนูไปว่าอะไรให้ให้ป้ากวาโดนด่าเนาะตอนแรกใช่ไหมอืมมันอ่ะไม่พูดเพื่อนๆมีอะไรก็เอามาลงเลยวันนี้ถ่ายทำคลิปอะไรมันจะดําแบบฟังโอ้ยเนาะแดดมันะแบบสองทางแต่เป็นตก แดวงตาเชียวไม่ได้แค่เน้นนะแปดวงตาที่อยู่ด้วยกันนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเวียนเข้ามารับชมไลฟ์เนาะอันนี้ไม่ลอยก็คงจะขึ้นหมือนะดูเสียงของขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายมาให้กําลังใจอีกแล้วเนาะคะ่ะจ้ามาเป็นกําลังใจจ้านะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะเนาะ,ะห้องไลฟ์เราไม่เหงาเลยเนาะ ถ้าเราไปกดตรงตรงการแจ้งเตือนนะ่ะกระดิ่งอะ่ะว่า